อาดพี่น้องครับโรงครัวเราก็ สู้ต่อไปนะครับโรงครัวครับ กินข้าวไปนี่ ไปไหม
เอาครับผม เอาเอาคลิปก่อนครับ
โอ้เอาเอาตามสบายทางนี้บ่บ่บ่สู้ดอกทางนี้
โอ้
โอ้เดี๋ยวสิบสามคลิปแล้วเนาะ
บ่สู้พะนะวะตัวเจะสู้ที่จังได
อีญี่ปุ่นบ่มาบ่
ว่าบ่ทันมาอยู่ไอ้ค่อย
ป๊อปแป๊บไปโอใส่ถุงอิหยังเอาหยังใส่ถุงหะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
นึกว่าสิไปเอาถุงเอาหมากพริกเอามะเขือเขา
มาสาเดียวจะมีจะมวนเนาะค่ะ
แม่นม่วนอย่างเดียว
บ่เคยเห็นผู้ใดมวนที่เจ้า
<laughs> เอาใส่เสื้อตัวนี้คือจอยแท้ เดี๋ยวเราเรามี เดี๋ยวเรามีทิปกันอยู่นะ
ว่าสิไปใส่เสื้อดำ
เดี๋ยวเรามีทิปกันอยู่นะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ผัดเปรี้ยวหวานนี่ใส่หมกนาดอยู่บ่
ไปดาปองปองให้ข่อยแหน่
ฟองอยู่บ่น่ะ โอ้อย่าเว้าดังหลาย
เออบ่เกี่ยวกันเฮาสองคน สองคนเรา
จ้างมาก็มีผู้เพิ่นจ้างมาก็มีหยังคือเหนียวแต่พอกันใส่
เออ
มันอันนึงอันนั้นโดนโพด
อืม ปอมแปมดูหน่อยชูรสหมดหรือยังชูรส
มาใหม่แล้วเดี๋ยวจะให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนชูรสหมดหรือยัง
บัวเบิ่งใส่
โอ้
งานบ้านนี่เน้นผงชูรสค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้มาใหม่แล้วนี่เนี่ย
จัง จัง
ซื้อมาเพิ่มทั้งที่ยังไม่หมด เพราะว่าคิดว่าน่าจะหมดก่อนเพื่อน
อันนี้ก็ อันนี้ก็ตำมะฮุ่งเนี่ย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 
พัดใช่ไหมคูณสองหรือนัวคูณสองแล้ว
ทั้งพันกับตำ
แม่น
ที่ร้านลงมาเลยจ้ะแบบ
ไปเงียบละ
ว่าสิตำบักหุ่งไปก็เจ้าเพิ่นตำแล้วมั้งคนเริ่มเริ่ม
ฮะ โอ้ยสวยๆจังกิน
แถวเริ่มมาแล้วเนาะ
อืม
ไปแม่ไปใส่เสื้อกินเองเนาะใส่หยังเสื้อ
หมูมอไซค์เนาะอีตาลไปใส่
อีสานมันใส่เหรอเด้อใส่ล่ะ
มันไปใส่อุงอิงหยิบให้ข่อยไหมจ่ายเด้อ
สิบสองล้านกว่านี่เด้อ
เอาจักแสน แสนหนึ่งเนาะอืม คันได้
ได้ได้บาทนึงก็เอา
คันได้คันได้หกสิบล้านให้ได้ห้าแสน อิหยังสิห้าบาท
เอาบาทแล้ว
ก็สิบบาทพู้นเนาะ ซื้อซื้อให้สิบบาทเลยเอ้า
ประกาศ ป้าพอกันใส่ว่า
มันคือสอสอมันคืออบต
นี่นี่อุ๋งอิ๋งหยิบหยิบเลขนี่ให้
พอกันใส่ว่าถ้าได้หกสิบบาทซื้อท้องอีกสิบบาทมันว่าให้ป้า
ถ้าถือถ้าถือหกสิบล้านซื้อให้เลยสิบบาท
ขอบคุณนะคะขอบคุณเรื่องหน้า
อุ๋งอิ๋งหยิบให้ เอานี่เด้อเพิ่นว่าจ่ายเด้อเพิ่นว่า หกสิบล้าน
โอ้รักมันมา
ยังหลายหาเด้อ
แม่น กับข้าวเยอะมากเลย พู้นน่ะ อิหยังน่ะ อิหยังน่ะ อิหยังน่ะ
ขยะสนุก
มื้อเช้าตักนี่ไปให้คอนวอยแม่นบ่
เพิ่นต้มมะระหรือเปล่าไม่รู้
บ่นี่
อันนี้เอาไปไหมล่ะ
เพิ่นบ่กินไข่เขาห้ามกินไข่
เหรอ
มันผิดคายอ้อ
โอ้แมนเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
เขาก็เลยโทรมาหาข้อยว่าหมู่เจ้าก็เอาไปกินอยู่พู้นข้อยว่า <laughs> ไปกินอยู่ป่าอยู่ดงข้อยว่า
แมนแมนเอาออกไปกินข้างหลังเนาะ เออเพิ่นวางใดบัดนี้
บ่ว่าจั่งใดล่ะเนาะ <chuckles>
เออเอาไปกินอยู่ป่าอยู่ดงกับได้ตัว
เอ้า ข้อยบ่ทันได้โอนเงินให้เลาอยู่
เอาเงินหยัง
ลอตเตอรี่ ของใครนะที่พ่อซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะของข้าหน่อยค่ะ
จักใบเกาะ
สามใบสี่ร้อยค่ะเอาอีกไหมนี่เอาอีกสองใบไหม
โอ้โอ้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใช้เลขอะไร
ห้าหนึ่งแล้วสองใบสุดท้าย
บ่ มันบ่แม่นหกห้าหนึ่งเนาะ เอาแม่ป้อมแปมห้าหนึ่ง เลขจุดธูป ฮอดดี้ เขาจุดธูปเมื่อกี้ได้หกห้าหนึ่ง
ให้จุดธูป
แม่หน่อย นี่ไง เขาสื่อกันสนั่นหวั่นไหว
นี่ดิ
เออหกหนึ่งห้า
มีน้ำพริกด้วยเด้อ
ผมได้แล้ว
น้ำพริกปลาทู
เรียกเป็นบ่คัดลาบหมูดอก
เดี๋ยวเด้อ
อนุญาตบ่คัดลาบหมู
ทำงานต่อไป
ทำงานต่อไป
ข้าวเราบ่พอ
กินแล้วครับ กินก้อยแล้ว นะครับ บรรยากาศสดๆครับ โอ้
โกชิงะโกชิงะพร้อมหรือยังคะโกชิงะ
พอแป๊บซื้อลอตเตอรี่ได้สักสิบใบ
เฮ้ยล่ะคะลูกคะลาบบ่คะลูก
เอาแน่น่ะหนึ่งเก้ากับ
ฮะ
เจ็ดห้าน่ะ เอาแน่หนึ่งเก้ากับเจ็ดห้า เอาเบิ่งอีกแน่ หาใจอ่อน
เดี๋ยว บ่เอาบ่เอาบ่เอาพอแล้ว ข้อยสิถ่ายคลิปมันบังข้อย
เอามันบัง
เออ อีกอีกนาทีกว่าเด้อไผสิโอนโอนของไผเกาะ โกสมุนเออเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา เฮ้ยคำถามนี้คำถามนี้ต่อ
วันนี้งานบุญเนี่ยค่ะคุณแม่
มื้อนี้งานบุญด้วยกันคุณแม่จะอาบได้ยังไงบ่
เมื่อเกียรติความจะสัทธาอยู่หนูเกิดรักจันหนาจันตา ถ้ามันไม่ปกติหนูบ่อาบได้ค่ะมื้อนี้ยังมันสอบมันหนาว
มี ซื้อยาสีฟันพอดีเลยน่ะ ซื้ออ่ายาสีฟันแบบฟันขาวหน่อยนะ
นะคะขอบคุณคุณแม่นะคะวันนี้ได้มาแล้ว
พี่ช้าง หนูอยากกินแบบตำส้มแบบแซ่บๆร้านไหน
เบิ่งเลขได้ป๊อปแป๊บเลขหยัง
สองหนึ่งเจ็ด
แบบอยากกินแบบตำส้ม
สองหนึ่งสาม
แต่ร้านหมูกระทะอะเคยแล้วพออีกวันก่อนมาไป มีศูนย์หนึ่งสาม มีห้าหนึ่งเจ็ดมีศูนย์หนึ่งสาม
เนาะ
แหม่หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วโอ้ได้ติปอีกแล้ว มาด กูมาสี่มื้อกูบ่หมานวะ บ่มาบ่มาแล้วล่ะ
เงินทำบุญ
<laughs>
นี่ตัวอันอันสาวญี่ปุ่นหมู่บ้าน
เออนี่ตัวไทยบ่อ่ะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ